กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคน บ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาว สบายดีพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทย แล้วก็กราบสบายดีพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ๋ย มาพบกันในมื้อนี้เนาะ มาพบกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ย กับช่องยูทูบของแม่น้องมินตาเนาะ มาพบกันมื้อนี้อยู่ในบรรยากาศยามบ่ายๆ พี่น้องเอ๋ย กะมื้อนี้เนาะ แม่น้องมินตาก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ๋ย กะเลยสิมาเว้าคุยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ๋ย กะคือเมื่อวานนี้เนาะ แม่น้องมินตากับบ่าวนาเพิ่นไปเยี่ยมทางน้องมะนาวเพิ่นพี่น้องเอ๋ย อยู่หมู่บ้านโคกใหญ่เนาะ ไปเบิ่งแล้วเห็นอาการของน้องเพิ่นนี่กะ <coughs> เป็นตาสงสารพี่น้องเอ๋ยเนาะ เพิ่นกะเป็นคนรูปร่างงามพี่น้องเอ๋ย แต่กะเบิ่งแล้ว อาการของเพิ่นนี่คือสิเป็นแบบทางด้านแบบสมองบ่ หรือว่าเกี่ยวกับระบบประสาทจั่งใดจั่งหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าความจำเพิ่นนี่ดีดีพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็เป็นตาสงสารทั้งน้องเพิ่น แล้วก็ทั้งแม่พี่น้องเอ๋ย เมื่อวานนี้แม่เพิ่นก็ได้ใส่โซ่ไว้พี่น้องเอ๋ยเนาะ เพราะว่าวันพระแล้วเราจะไปว่าซั่นเนาะ เราจะไปแบบว่าบ่บอกไผแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ๋ย ก็เป็นตาสงสารทั้งน้องเพิ่นเนาะ น้องมะนาวพี่น้องเอ๋ย หรือว่าน้องเต้าเนาะ มื้อนี้แม่น้องมินตาบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ๋ย ก็เลยสิมาเว้านำพ่อแม่พี่น้อง FC หรือว่าสิมานำเสนอพี่น้องเอ๋ย เรื่องราวระหว่างลาวกับไทยล่ะพี่น้องเอ๋ยเนาะ หรือว่าไทยกับลาวพี่น้องเอ๋ย แต่กะผ่านมาหลายวันแล้วล่ะ แต่กะแม่น้องมินตาก็ได้ติดตามข่าวเนาะ
เรื่องที่ประทับใจ
ติดตามข่าวแล้วกะรู้สึกประทับใจแล้วกะชื่นชมในน้ำใจของพี่น้องชาวไทยพี่น้องเอ๋ย ก็เลยอยากมานำเสนอเนาะ มานำเสนอหรือว่าขอมาขอบบุญขอบคุณกับแม่นพี่น้องเอ๋ย แล้วกะก่อนจะไปเว้าเรื่องราวเนาะ แม่น้องมินตาก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ๋ย ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ยังบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดซับสไครบ์ให้แม่น้องมินตาก็กดให้แหน่เด้อทุกคนเอ๋ยเนาะ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจได้ทำคลิปต่อๆ ไป ถ้าหากว่าแม่น้องมินตาเว้าไปแล้วเนาะ คำเว้าคำจาอันใดบ่สมมาพาควร แม่น้องมินตาต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ๋ย เรื่องราวที่แม่น้องมินตาจะมานำเสนอในมื้อนี้เนาะ ก็คือว่า ในค่ำวันที่ 23 พี่น้องเอ๋ยเนาะ ค่ำวันที่ 23 เดือนมังกรหรือว่า มกราคมบ่ บ่นะ ฮะ มกราคมบ่ <laughs> พ.ศ. 2567 พี่น้องเอ้ย เพิ่นกะแม่น้องมินตาก็บ่ค่อยได้เอิ้นเนาะ ภาษาทางฝั่งไทยเพิ่นหั้นนะ แม่น้องมินตาถนัดภาษาลาวพี่น้องเอ้ย ก็คือวันที่ 23 ในครั้งวันที่ 23 เนาะ เดือนมังกร ปี 2024 พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีโครงการ พี่น้องเอ้ย มีโครงการฮักหัวใจเด็กข้ามโขงเนาะ หรือว่าข้ามคลอง บ้านแม่น้องมินตามักเอิ้นแบบนี้พี่น้องเอ้ย ฮักหัวใจเด็กข้ามโขงเนาะ โดยสภากาชาดไทยร่วมมือกับสาธารณสุขฝั่ง สปป. ลาวพี่น้องเอ้ย โดยการร่วมมือระหว่างสองประเทศเนาะ ก็คือลาวกับไทยพี่น้องเอ้ย ได้มีโครงการนี้เกิดขึ้นมาเนาะ และก็คือในครั้งวันที่ 23 เนาะ ประมาณ 7 โมงกว่าๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้นำตัวน้องน้อยเนาะ จักชื่อเพิ่นจั่งใดพี่น้องเอ้ย น้องน้อยอายุ น้องน้อย ซึ่งว่าเพิ่นก็เป็นคนลาวเนาะ ซึ่งเพิ่นก็เป็นคนลาว อายุเพิ่น 7 เดือน 7 เดือนพี่น้องเอ้ย อายุของน้องน้อยหั้นนะ อายุเพิ่นน่ะ 7 เดือน แล้วก็น้ำหนักของเพิ่นนี่ประมาณอยู่ 4 กิโลเนาะ 4 กิโลว่าซั่น หนึ่งในนั้นน้องเพิ่นน่ะเป็นโรคหัวใจพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นโรคหัวใจเนาะ แล้วก็พอดีว่ามีโครงการฮักหัวใจเด็กข้ามโขงนี่เข้าไปช่วยเหลือเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ได้นำตัวของน้องน่ะส่งโรงพยาบาลฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย การออกเดินทางของเพิ่นนี่ก็สิประมาณอยู่หลายชั่วโมงพี่น้องเอ้ย หลายชั่วโมงเนาะ เพราะว่าการเดินทางของเพิ่นนี่แต่จังหวัด แต่หนองคายพี่น้องเอ้ย แต่หนองคายนี่เพิ่นออกแต่เช้าๆ เนาะ ก็คือแต่ 7 โมงกว่าๆ ว่าซั่นเนาะ แต่ 7 โมงกว่าๆ นี่ล่ะ จากหนองคายไปหากรุงเทพฯ ไปหาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์พี่น้องเอ้ยเนาะ ระยะทางนี่ก็ไกลไกลเนาะ ตามมาแม่น้องมินตาติดตามข่าวเบิ่งข่าวหั้นนะ ที่แม่น้องมินตาภาคภูมิใจก็คือได้เห็นแบบว่าทุกๆ หน่วยงานหั้นนะพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นทางเจ้าหน้าที่ทางจราจรเนาะ แล้วก็ทุกๆ หน่วยงาน รวมไปถึงทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะ ที่ใช้รถใช้ถนนหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ให้ความร่วมมือเบิดเนาะ เพราะว่าการเดินทางของเพิ่นนี่เป็นขบวนพี่น้องเอ้ย เป็นขบวนเนาะ เพิ่นออกเดินทาง แล้วก็เพิ่นก็จะได้ติดตามอาการของน้องแบบว่าเป็นระยะระยะไปเนาะ เพราะว่าอาการของน้องเพิ่นนี่ คนเป็นโรคหัวใจเนาะพี่น้อง มันก็คันสิเว้าแล้วก็มันคนเฮาหั้นนะ มันทุกๆ คนมีหัวใจแค่ดวงเดียว เพราะว่าชีวิตของคนเฮานี่ ถ้าว่าบ่มีหัวใจก็คือแบบบ่มีชีวิตอยู่ได้เลยเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นนี่เป็นโรคหัวใจ อาการของเพิ่นนี่ตามข่าวเพิ่นว่าน่ะ ถ้าอาการของน้องเพิ่นกำเริบขึ้นมาแล้ว ตัวของเพิ่นหรือว่าตนโตของเพิ่นน่ะจะเขียวพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวของน้องเพิ่นน่ะจะเขียว กะแม่น้องมินตากะติดตามข่าวแล้วกะเบิ่งไปแล้วกะภาคภูมิใจแล้วกะซาบซึ้งน้ำใจพี่น้องเอ้ย ซึ่งซาบซึ้งน้ำใจนำมานาพี่น้องชาวไทยเนาะ พี่น้องชาวไทยหลายหลายพี่น้องเอ้ย รู้สึกดีใจ ดีใจแทนแม่เนาะ แทนแม่น้องน้อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ดีใจแทนพี่น้องชาวลาว ดีใจนำว่าซั่นซะ แม่น้องมินตาก็รู้สึกดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจนำพี่น้องชาวลาวเฮาเบิดสุผู้สุคน แล้วก็รวมไปถึงทางแม่น้องน้อยพร้อมเนาะ ดีใจแทนแม่ของน้องเพิ่นหลายหลายพี่น้องเอ้ย ที่แบบว่ามีโครงการฮักหัวใจเด็กข้ามโขงเข้ามาแบบนี้เนาะ เข้ามาช่วยได้ทันเวลาหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ กะชีวิตคนคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ในเมื่อในกรณีที่แบบว่าเป็นพยาธิแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ฮู้เนาะว่าเฮาสิช่วยลูกแบบใดจั่งใดหั้นนะ และในเมื่อมันมีแบบโครงการเข้ามาช่วยแบบซี้เนาะ มีคนเข้ามาช่วยแบบนี้เลยแบบ แล้วก็ทุกๆหน่วยงานพี่น้องชาวไทยเพิ่นให้การช่วยเหลือแบบด้วยใจ แล้วก็ทุกๆคนช่วยเหลือด้วยใจอีหลีหั้นนะพี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตาเบิ่งแล้วก็ซาบซึ้งแล้วก็ดีใจหลายๆเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ทีมงานแล้วก็ทุกๆหน่วยงานที่ช่วยเหลือเนาะ ที่ช่วยเหลือน้องเพิ่น ขอให้บุญบารมีคุ้มครองปกปักรักษา ขอให้ท่านจงอยู่ดีมีแฮง ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อ เบิดสุผู้สุคนเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตาก็รู้สึกดีใจแล้วก็ซาบซึ้งใจในน้ำใจของพี่น้องชาวไทย ที่แบบให้ความร่วมมือเนาะ เพราะว่าระยะการเดินทางนี่มันบ่แม่นใกล้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะ จากหนองคายไปหากรุงเทพฯ ถามว่าแม่น้องมินตาฮู้จักบ่ แม่น้องมินตานี่บ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เคยไปกรุงเทพฯนำหมู่จักเทื่อเนาะ แต่เกิดมาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ตามติดตามข่าวเนาะ แต่ติดตามข่าวตามเพิ่นว่านะ จากหนองคายไปหากรุงเทพฯนะพี่น้องเอ้ย ระยะทางนะ 600 กว่ากิโลทุกคน 600 กว่ากิโลเนาะ แล้วก็ต้องใช้ความไวอีกเนาะ ใช้ความไวในการเดินรถอีก ในการแล่นรถหั้นนะ หนึ่งมานี่ก็ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นขี่รถนำหน้าก็คือแบบขี่รถอะนะ มอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบเอาขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยระยะทางที่ไกลๆหั้นนะพี่น้องเอ้ย ฮ่า เว้ามาแล้วก็มัก <laughs> ขนลุกพี่น้องเอ้ยเนาะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ในระยะทาง 500-600-700 กิโลพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต ความไกลเนาะ แบบเพิ่นช่วยน้องแบบช่วยคนแบบด้วยใจอีหลีพี่น้องเอ๋ยเนาะ รู้สึกแบบภาคภูมิใจและก็ซาบซึ้งน้ำใจของเพิ่นหลายหลาย ดีใจพี่น้องเอ๋ย รู้สึกดีใจ และก็ขอขอบบุญขอบคุณแทนพี่น้องชาวลาวเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ ที่พี่น้องชาวไทยเข้ามาช่วยในภารกิจครั้งนี้เนาะ ก็ตามเพิ่นว่าน่ะเนาะ ก็คือเคสของน้องนี่เป็นเคสที่ 2 ว่าซั่นพี่น้องเอ๋ย ก็เคสที่ 1 ก็คือมีคนลาวไปປິ່นปัวแล้วในปีก่อนนี้เนาะ ไปປິ່นปัวก็คือได้เปลี่ยนหัวใจแล้วว่าซั่น แล้วเพิ่นก็กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติแล้วตอนนี้ว่าซั่นเนาะ ตามแม่น้องมินตาได้ยินข่าวดอกพี่น้องเอ๋ย ก็คือว่าตอนนี้นะเพิ่นมาใช้ชีวิตอยู่ทางฝั่งลาวเฮาน่ะเป็นปกติคือกันกับคนเฮาทั่วไปแล้วว่าซั่นเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ๋ย แล้วก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็เป็นคนที่ 2 หรือว่าเคสที่ 2 เนาะ ที่ทางโครงการฮักหัวใจเด็กข้ามโขงที่เพิ่นเอาไปในค่ำวันที่ 23 นี่พี่น้องเอ๋ย ก็เป็นคนที่ 2 เนาะ เป็นคนที่ 2 และก็เป็นเคสที่แบบตื่นเต้น แล้วก็ทุกคนรอลุ้นเนาะ ทุกคนเชียร์ พี่น้องชาวไทยเชียร์เนาะ ให้กำลังใจพี่น้องเอ๋ย แล้วก็คือคนลาวเฮานี่ก็ยังมีหลายๆ คนที่ยังบ่ทันฮู้ แล้วก็ยังมีหลายๆ คนที่แบบบ่ได้เห็นหั้นนะพี่น้องเอ๋ย บ่ได้เห็นข่าวเห็นหยังเนาะ ส่วนหลายนี่ก็สิเป็นพ่อแม่ประชาชนเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็จะบ่ฮู้เนาะ แล้วก็ยังมีหลายๆ คนที่แบบว่าเป็นโรคหัวใจแบบนี้ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ติดตามข่าวแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ๋ย เขาเจ้าก็จะบ่ฮู้เนาะ แล้วก็ในนามที่แม่น้องมินตาได้เห็นข่าวแล้ว แล้วก็รู้สึกดีใจพี่น้องเอ๋ย ที่แบบว่าเพิ่นมีโครงการแบบนี้เนาะ เข้ามาแบบว่าร่วมมือ ให้การร่วมมือระหว่างสองประเทศนี่นะ ในการช่วยเหลือชีวิตคน เว้าแล้วก็ต่อชีวิตคนคนหนึ่งพี่น้องเอ๋ย เป็นบุญบารมีอันสูงส่งเนาะ เพราะว่าเฮาได้ช่วยชีวิตคนคนหนึ่งให้กลับมาใช้ชีวิตคือกันกับคนทั่วไป แบบว่าต่อชีวิตของคนพี่น้องเอ๋ยเนาะ รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ซาบซึ้งใจหลายหลายพี่น้องเอ๋ย แม่น้องมินตาก็หาก็เห็นพี่น้องเอ๋ยเนาะ หาก็เคยเห็นตั้งแต่เกิดมาพี่น้องเอ๋ย ก็เว้าความจริงเนาะ ก็แต่ก่อนนี่ก็แม่น้องมินตาก็บ่เคยได้ใช้โทรศัพท์พี่น้องเอ๋ยเนาะ เว้าความจริงเลยได้ เพราะว่าแม่น้องมินตาเริ่มมาใช้โทรศัพท์ก็หาก็ประมาณปี 2000 คันสิว่าแล้วก็ปี 2012 13 นี่ได้พี่น้องเลยเนาะ แม่น้องมินตาบ่ได้ใช้โทรศัพท์แบบว่าเฮาหลิ้นเฟซหลิ้นไลน์ได้หั้นนะ แต่ก่อนน่ะก็ใช้อยู่ แต่ว่าเป็นมือถือซื่อๆ เนาะ หลังจากนั้นก็แม่น้องมินตาก็เริ่มมาทำ YouTube ก็ปีแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ก็คือปี 2023 เนาะ หลังจากที่แม่น้องมินตาเริ่มมาทำ YouTube แล้วก็เริ่มฮู้จักกับหลายๆ คนเนาะ เริ่มฮู้จักกับหลายๆ คนก็คือหลักๆ ก็คือพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ก็คือตั้งแต่ก่อนนี่แม่น้องมินตาก็บ่ได้ฮู้จักกับไผเนาะ ก็เว้าอีหลีได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ฮู้จักกับไผเนาะ ก็หลังจากที่เริ่มทำ YouTube มาก็มีหลายๆ คนเนาะ ทักเข้ามาหลิ้นนำแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็สิมีทางอ้ายเนาะ อ้ายฮักแบบนี้หั้นนะ เพิ่นก็เฮาคุยกันไปกันมาแล้วก็เฮาก็เริ่มแบบเอิ้นนับถือฮักแพงกันเป็นพี่เป็นน้องแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีทางเอื้อยแน่แบบนี้เนาะ แล้วก็มีทางพ่อ เพราะว่าอายุเพิ่นหลายแล้วก็เพิ่นก็จะเอิ้นเฮาเป็นลูกเป็นหยังแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย เฮาก็ฮู้จักแบบกับหลายๆ คนเนาะ ก็หลังจากที่แม่น้องมินตาทำ YouTube มาหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนี่ก็บ่ได้ฮู้จักกับไผเนาะ กะต่อมานี่กะหลังจากนั้นล่ะกะฮู้จักกับหลายๆ คน แล้วกะเพิ่นก็จะแนะนำเนาะ หลายๆ ทาง ก็คืออันน่ะ ข่าวๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กะมีอ้ายมีหยังทักมาเล่นนำ แล้วกะเบิ่งละบ่ข่าวนั่นข่าวนี่แบบนี้หั้นนะ แล้วเฮาก็ได้ฮู้หลายๆ ช่องทางเนาะ กะฮู้สึกดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮู้สึกดีใจ คือแม่น้องมินตาว่าแหละพี่น้องเอ้ย ฮู้สึกแบบดีใจแล้วก็ซาบซึ้งเนาะ ซาบซึ้งน้ำใจของพี่น้องชาวไทยเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ที่ร่วมแฮงร่วมใจเนาะ ช่วยเหลือชีวิตน้องน้อยในครั้งนี้เนาะ บ่ว่าสิเป็นเริ่มจากอันน่ะ การเดินทางบ่เนาะ เพราะว่าระยะการเดินทางนี่เพิ่นอำนวยความสะดวกเบิดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันน่ะ การใช้รถใช้ถนนตอนเพิ่นเดินทางน่ะ รถก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็รถนี่ก็แล่นด้วยความไวสูง เพิ่นก็ได้อำนวยความสะดวกเบิดเนาะ ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย เห็นภารกิจเพิ่นเฮ็ดแล้วก็แบบเพิ่นเฮ็ดแบบเป็นทีมงานเนาะ คันสิเว้าแล้วก็ทั่วประเทศว่าซั่นซะเนาะ เป็นโครงการที่แบบใหญ่ว่าซั่นซะเนาะ เป็นโครงการที่ใหญ่ แล้วก็เป็นโครงการที่หลายๆ คนภาคภูมิใจพี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตารู้สึกดีใจ ภาคภูมิใจหลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ พี่น้องชาวไทยเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่ ຮ່ວມแฮงร่วมใจช่วยเหลือพี่น้องชาวลาวในครั้งนี้ แม่น้องมินตาขอขอบบุญขอบคุณ กราบขอบบุญขอบคุณด้วยใจจริงเนาะ ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ๋ย ที่ร่วมแฮงร่วมใจช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเนาะ แม่น้องมินตาก็ดีใจนำน้องเพิ่นพี่น้องเอ๋ย แล้วก็เห็นภาพที่แบบว่าทางเพิ่นว่าการไปของเพิ่นน่ะก็มีทางแม่ไปนำว่าซั่นเนาะ ดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆ พี่น้องเอ๋ย ที่แบบว่าทางหน่วยงานเพิ่นประสานงานกันในทุกขั้นตอนหั้นนะ ว่าจะไปทางยนต์บ่ หรือว่าทางรถบ่นี่นะเนาะ เพิ่นได้ปรึกษากันเบิด และสุดท้ายเพิ่นก็เห็นดีให้นำน้องนะขี่รถไปดีที่สุดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ เพราะว่าการขี่รถนี่ถ้าว่าอาการของน้องเพิ่นกำเริบอยู่บ่อนใดนี่นะ เพิ่นก็จะเอาไปเข้าโรงพยาบาลบ่อนที่ใกล้จุดนั้นว่าซั่นเนาะ ก็รู้สึกดีใจพี่น้องเอ๋ย <laughs> เว้าหลายก็ยังดีใจเนาะ ดีใจแทนน้องเพิ่น แม่น้องมินตาก็สิบ่ได้เอานำเอาภาพออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าหลายๆ คนก็ได้เห็นแล้วเนาะ แต่เป็นหยังแม่น้องมินตาจึงออกมานำเสนอในมื้อนี้ ก็ย้อนว่าแม่น้องมินตาเองก็ในนามคนลาวเนาะ คนหนึ่งพี่น้องเอ๋ย ก็รู้สึกดีใจและก็ซาบซึ้งใจเนาะ ซาบซึ้งใจและก็อยากมาขอบบุญขอบคุณพี่น้องชาวไทยเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่มีน้ำใจช่วยเหลือน้องอายุเพียงแต่ 7 เดือนพี่น้องเอ๋ยเนาะ ที่เป็นโรคหัวใจในครั้งนี้ แล้วก็เป็นภารกิจที่เสี่ยงสุดๆ เนาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดด้วยใจอีหลีพี่น้องเอ๋ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ แล้วก็ยังอีมีอีกหลายๆ คนเนาะ ที่รอรับการช่วยเหลือพี่น้องเอ๋ย ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เพราะว่าชีวิตหนึ่งชีวิตเนาะ ทุกๆ คนมีความหมายเบิดพี่น้องเอ๋ย แม่น้องมินตาก็บ่ฮู้สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็มีแต่คำอวยพรชัยให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเบิดสุผู้สุคน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองตลอดไปเนาะ เจริญ เจริญพี่น้องเอ๋ย เจริญ เจริญในทุกเวียกทุกงาน บ่ว่าสิเป็นการเดินทาง การไปการมา ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่น้องมินตาบ่ฮู้แนวสิว่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เพราะว่าภารกิจครั้งนี้มันเป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าแม่นพี่น้องเอ๋ย ที่แม่น้องมินตาได้เห็นเป็นครั้งแรกเนาะ แต่กะเคสก่อนหรือว่าปีก่อนนั่น แม่น้องมินตาก็บ่ได้เห็นพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าโครงการแบบฮัก ฮักหัวใจเด็กข้ามโขงนี่แม่น้องมินตาหากะมาเห็นเคสนี้เป็นเคสแรกพี่น้องเอ๋ยเนาะ โครงการฮักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงนี่แม่น้องมินตายังบ่เคยเห็นเนาะ เคสนี้เป็นเคสแรกเลยพี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็ว่าเป็นโครงการที่สภากาชาดไทยเนาะ เป็นโครงการมาจากสภากาชาดไทย ร่วมมือกับสาธารณสุขฝั่ง สปป. ลาวเฮาพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็เป็นการร่วมมือระหว่างสองประเทศ ระหว่างลาวกับไทยพี่น้องเอ๋ย ก็เป็นโครงการที่แม่น้องมินตารู้สึกดีใจหลายพี่น้องเอ๋ยเนาะ เป็นโครงการที่แบบทุกคนอยากให้มีหั้นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ เพราะว่าชีวิตทุกๆชีวิตมีความสำคัญเบิดพี่น้องเอ๋ยเนาะ ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วหั้นนะพี่น้อง ถ้าว่ามีแบบนี้ขึ้นมาเนาะ ถ้าว่าเฮาฮู้หั้นนะ มีโครงการเข้ามาแบบนี้ เฮาก็พอได้แบบอุ่นใจดีใจแน่หั้นนะพี่น้องเอ๋ยเนาะ ถึงว่าคนเฮาเนาะ บางทีกะมันกะอิงตามบุญวาสนาพี่น้องเอ๋ย ว่าเฮาจะในการรักษาປິ່นปัวในชีวิตเฮาจะรอดบ่หรือบ่รอดนะ มันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ว่าในเมื่อมันมีโครงการมาแบบนี้ ก็รู้สึกดีใจได้พี่น้องเอ๋ยเนาะ เพราะว่าจั่งใดเฮาก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว ถ้าว่ามีโครงการแบบนี้เข้ามาช่วย แฮ่งเป็นการดีพี่น้องเอ๋ยเนาะ แล้วก็แม่น้องมินตาก็ว่าสิเว้าอยู่เนาะ หลายมื้อหลายวันแล้วล่ะ แต่ก็บ่มีโอกาสเนาะ มื้อนี้มีเวลาพี่น้องเอ๋ย ก็เลยออกมาทำคลิปเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ขอให้ทุกคน พี่น้องชาวไทยเนาะ ที่ร่วมแฮงร่วมใจช่วยเหลือน้องน้อยในครั้งนี้เนาะ แล้วก็รวมไปถึงทางพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ป้าลุง FC ที่ส่งกำลังแฮงใจเนาะ ที่ให้กำลังใจทางน้องน้อยเพิ่น ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ๋ย ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้เนาะ ไปสู่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหั้นล่ะพี่น้องเอ๋ย แม่น้องมินตาก็บ่ฮู้ฮอดแนวสิว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องมินตาก็บ่มีแนวสิว่าต่อพี่น้องเอ๋ย มันเกินคำบรรยายเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ ถ้าแม่น้องมินตาเว้าผิดพลาดประการใดเนาะ คำเว้าคำจาอันใดบ่สมมาพาควร แม่น้องมินตาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี